โอเคครับ
โอเคพี่
หนึ่งสองสามครับ
โอเคครับสุภเล็กครับ
สวัสดีครับ
ครับผมเป็นไงบ้างน้องชายมาถึงที่ญี่ปุ่นกับสภาพอากาศแบบนี้ความพร้อมเป็นไงบ้างครับ
ก็ปกติดีครับ ก็ปกติก็ซ้อมปกติครับร่างกายก็ปกติ
ก็ถือว่าเหลืออีกไม่กี่วันแล้วเนาะใกล้จะถึงวันชก
ใช่ครับ
น้ำหนักของเราตอนนี้เป็นไงบ้างครับ
ก็น้ำหนักตอนนี้เกินอยู่โลนึง
ก็สบายสบาย
ครับผม
พอมาเจอสภาพอากาศโอ้ข้างนอกรู้สึกว่าหิมะตกหนาวเย็นมากๆอันนี้มันจะมีผลต่อเรื่องของการทำน้ำหนักไหมฮะ
ยังไม่ได้ออกไปเลยครับ เพราะว่า
ยังไม่ได้เจอสัมผัสเลย
ใช่ครับทำน้ำหนัก
แต่ข้างนอกที่มาเมื่อกี้นี่โคตรหนาวเลย
ทำน้ำหนักแต่ในห้อง
โอ
อื
อยู่แต่ในห้อ้งใช่
ม ก็คือความพร้อมความมั่นใจยังคงร้อยเปอร์เซ็นต์เหมือนเดิม
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ย้อนกลับไปวันที่เจอกันเนาะมีเอ่อเขาเรียกว่าช่วงที่ face off เจอหน้ากันกับน้องเขาแล้วก็มีโอกาสได้แหงนมองหน้ามองเขาโอ้สูงมากไหมแต่พอได้เทียบเทียบเจอเจอน้องเขาตอน
ปกติครับเท่าเดิมเท่ากับไฟแดง
อืม
ใช่
ก็ยังคงมีที่เด็ดที่จะ
มีครับ
ปีเกมเหมือนเดิม
มีผมก็มีที่จะผมก็อยากปิดเกมปิดเกมได้ผมก็อยากจะปิดเหมือนเดิม
ถามดูความมั่นใจนะตอนนี้เรื่องของเกมก็เราเคยพูดไปแล้วว่าแบบอาจจะมีโอกาสปิดเกมได้ปิดเกมมันมีเปอร์เซ็นต์สักกี่เปอร์เซ็นต์ที่คิดว่าน่าจะปิดเกมได้สักร้อยเปอร์เซ็นต์อันนี้ประมาณเต็มร้อยประมาณเท่าไหร่ครับ
ก็ถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ไม่อยากคิดครับ แต่ว่าอยากทำมากกว่า อยากทำมากกว่า
อืม
เพราะว่าตัวผมคิดว่าถ้าผมหาเจอผมก็จะทำได้ ถ้าผมหาจุดจุดจุดนั้นเจออะไรเงี้ยก็จะพยายามบนเวทีก็อยากอยากพยายามให้เต็มที่แล้วก็ทำมันให้ได้
อืม ครับก็แหมในโลกโซเชียลก็ต้องปฏิเสธไม่ได้นะมันมีสองฝั่งสองฝ่ายนะครับผม
เป็นเป็นเรื่องปกติ
เป็นเรื่องปกติเราบริหารจัดการกับในโซเชียลมีอ่านมีไปเจออะไรมาจัดการกับอารมณ์ตัวเองยังไงบ้างไหมฮะ
เหมือนเดิมครับเหมือนเดิมผมไม่สนใจครับ ผมก็สบายสบายของผม
อืม
ผมไม่ค่อยสนใจพวกเรื่องพวกนี้อยู่แล้ว
หมายถึงเน้นเกมบนเวที
ใช่ครับผมโฟกัสที่ไฟท์ที่ผมจะชกแล้วก็ผมโฟกัสที่คู่ต่อสู้แค่นั้นเอง
ครับโอเคครับก็แหมถ้าจะว่าไปนี่มันก็เหลือไม่กี่วันแล้วเนาะที่จะนี่อยากจะฝากอะไรถึงเป็นแฟนเราเป็นแฟน FC ของเราตัวจริงที่รอเชียร์รอชมซุปเล็กหน่อยที่คอย support
ก็ ครับวันที่ 23 นี้แล้วครับ ก็อีกไม่กี่วันครับ ก็ฝากพี่น้องแฟนมวยครับช่วยเชียร์แล้วก็เป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ ผมตัวผมเองก็ทำหน้าที่บนเวทีอย่างเต็มที่แน่นอน แล้วก็จะนำเข็มขัดเส้นนี้กลับเข้าสู่ประเทศไทยอีกครั้ง
โอเคครับ ขอให้โชคดีครับ หวังว่าเราจะได้เห็นเกมที่สนุกบนเวทีซุปเปอร์เล็กกับนาบิวนะครับผมขอบคุณครับน้องชายครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ